หวัดดี เปิ้นน้ำ เป็นหยังล่ะทำหน้าคือตูดควาย
คือฉันน่ะกำลังหายาขาวในอินเทอร์เน็ตอยู่จ้า ฉันอยากขาวบ้าง เกิดมาตัวดำอยากขาวบ้าง
เมื่อกี้เดินผ่านหน้าโรงบาลเขาแจกโบรชัวร์เอาไปเบิ่งดู
ยาขาวเลย
แม่นแล้ว
ใช้แล้วฉันจะขาวไหมจ๊ะ
ต้องมาซื้อใช้มาเอง
ตากระต่ายถือลูกท้อ ผิวขาวภายในแปดชั่วโมงสามสิบสองนาที ฉันใช้แล้วฉันจะขาวจริงๆใช่ไหมจ๊ะ
แม่นแล้วต้องซื้อมาเบิ่ง
จ้า ฉันจะลองซื้อมาใช้นะจ๊ะ
น้ำเรามีปัญหาอิหยังล่ะ
เขาอ่ะเป็นสิวอ่ะไม่หายสักทีอ่ะเนี่ยเต็มหน้าเลย
นี่ไง ฉันเปิดเจอ ยารักษาสิว ใช้แล้วสิวหายสนใจไหม
จริงเหรอ สนใจสิไหน ยารักษาสิวตาใสบรรลือโลกโห
จ้า
ตั้งห้าร้อยแน่
ถ้าอยากสวยก็ต้องลงทุนจ้า
แล้วถ้าใช้แล้วหน้าตาฉันจะเหมือนพี่จุ๋ยไหมอ่ะ
เหมือนสิเธอจะสวยเหมือนดาราเลยแหละ
โอ้อย่างนี้สิมันถึงน่าซื้อมาใช้
ซื้อเลยจ้า ถ้าอยากสวย
อืม แล้วสาล่ะเป็นอะไร
ข้อยอะมีปัญหาอ้วนบ่ฮู้สิทำอิหยังดี
นี่เลยเขาเพิ่งฟังวิทยุมาลองฟังดู
โอ้
อะไรเลยจ้า
ยาลดความอ้วนผอมภายในเจ็ดวัน
ฮะผอมภายในเจ็ดวันเธออ้วนมาตั้งสิบปีผอมภายในเจ็ดวันเลยเหรอ
แม่นแล้ว แม่นแล้ว จั่งซี้ต้องซื้อสักอันแล้ว
ถ้าอยากผอมเธอก็ซื้อเลยเธอจะได้สวยเหมือนดาราไง
ใช่ งั้นเรามาซื้อกันดีกว่า